กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม One Piece ไม่ใช่เกม One Piece นะครับผมนี่คือการโคลนเกม One Piece นะน้องๆครับผมมีหลายคนสอบถามพี่เข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการพี่ต้อครับผมสอนการโคลน One Piece หน่อยได้ไหมนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบฉบับเข้าใจง่ายมากๆและเล่นใช้ง่ายโคตรๆนะครับผมนะสำหรับแอปที่ชื่อว่า Iceland นะครับผมแอปนี้สามารถโคลน One Piece ได้นะครับผมแล้วก็ถามว่าโคลนได้มากกว่า1แอปไหมผมว่ามันก็น่าจะมากได้มากนะครับผมแต่ผม อาจจะทำไม่เป็นขออภัยนะครับผมแนะนำว่าให้โคลนแค่2แอปพอที่ทำคลิปนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องๆ ID บินเยอะนะครับผมส่งเข้ามาบอกพี่ ID ผมบินเพราะผมไปรี ID ทำลืมทรานนะครับผมอันนี้ต่อไปนี้คุณไม่ต้องรีแล้วฮะถ้าคุณจะรีคุณเอา ID หลักไว้อันนึงแล้วก็ ID รีไว้อันนึงนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ความต่างก่อนเอาความต่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งหมด2 ID นะครับผมว่าเฮ้ยพี่แล้วมันเชื่อมกันไหมมัน ID เดียวกันหรือเปล่าผมจะเปิดในส่วนของนี่ก่อนนะอันนี้เป็น ID ที่ผมได้ทำการเปิดดองเพชรนะครับผมที่เปิด ตัวของ แชงใหม่นะครับที่ได้ stream ไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดู ID นี้ก่อนนะครับโอเค อันนี้คือ1 ID นะครับอันนี้คือ1 ID นะน้องๆจำได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดอีกแอปหนึ่งนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแอปไอ้นี่นะครับผมที่มีลูกกระเป๋านี่นะมาดูกันว่า มันโคลนได้จริงไหมนะครับผมโอเคมาดูนะ โอเคผมกดเข้าแล้วฮะแวบ นี่ไงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่คุณจะได้ ID ใหม่แล้วนะครับผมนะครับหรือคุณทำการโอนย้ายก็ได้นี่สุดยอดไหมนะครับผม นะครับผมถ้าคุณมี ID ดองเพชรหรืออะไรเนี่ยสามารถซื้อและกลางได้ที่แอดเอกพัฒน์ชูจิตนะครับผมอย่าลืมนะไปกลางกับเขาได้นะครับผมนะ นะครับผมแอดเอกใจดีใจดีมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับคุณก็สามารถเอา ID มาโอนย้ายได้อ้าวโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนขั้นตอนทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับการโคลนแอปแบบนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะโคลน ID นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกของเรานะครับผมเรามาที่ Play Store ก่อนนะครับผมแว็บ โอเคแล้วเราก็มาค้นหาชื่อแอปนะครับผมชื่อว่า Iceland นะครับผมพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะ Iceland นะครับผมอันนี้เป็นเกมนะไม่ใช่นะแล้วก็มาในส่วนของนี่ครับ เป็นทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับผมแม่งทดลองมาหลายปีแล้วนะ นะครับซึ่งเป็นแอปเอาไว้โคลนนั่นเองนะครับผมนะแล้วเราทำการโหลดมา โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็ทำการ เปิดเข้าไปนี่เป็นไงนะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเรากดไปที่ accept นะครับผมตั้งค่าโปรไฟล์ถัดไป แล้วก็เลือกตกลงฮะ โอเคทีนี้เราก็จะเข้ามาในสู่หน้านี้นะครับผมหน้านี้มันก็จะมี detail เกี่ยวกับโปรแกรมแอปของเราทั้งหมดนะครับผมนะโอเคทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรแล้วผมจะทำการออกแอปนะครับผมโอเคครับผมพอเราทำการออกแอปนะครับผมแอปมันจะทำการโคลนไอ้พวกนี้มาด้วยนะครับผมนี่ทำการโคลน Play Store ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผมนะก็เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้มันได้เป็นอีก Play Store หนึ่งนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้อีเมลเดิมของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าอีเมลก่อนนะ แล้วผมแล้วเราก็กดยอมรับไปนะครับผมนะมันก็จะทำการโคลนนะครับผมทำการโคลนเรื่องของ Play Store มาอีกหนึ่งอันอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับว่ามันจะทำให้เรามีมือถือ2เครื่องนะครับผมอยู่ในเครื่องเดียว ประมาณนี้นะครับผมนะก็แค่โคลน App Store Play Store ขึ้นมานะครับผมแล้วทีนี้ผมก็จะทำการค้นหาเกม Onepiecebountyrush นะครับผม Onepiecebountyrush แล้วทำการติดตั้งอีกหนึ่งรอบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งแบบแอปโคลนนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะกดเข้าเกมให้ดูนะครับผมมาดูนะ โอเคนะครับ ก็ บางคนสงสัยว่ามันเป็นแอปเดียวกันไหมนะครับผมนะเดี๋ยวผมกดให้ดู โอเคมาดูนะครับว่ามันเป็นแอปเดียวกันหรือเปล่า แว็บอันนี้ก็จะกลายเป็นแอปใหม่เลยนะครับผมคุณก็กดยอมรับไปนะครับผมโอเคผมปฏิเสธไปก่อนและทำการคุณจะทำการโอนย้ายข้อมูลกับ ID รองของคุณก็ได้นะครับผมและทีนี้ การเชื่อมเฟซของ เรื่องของ ID อีก ID หนึ่งเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็เข้าสู่นี่นะครับผมคุณจะมีแอปโคลนขึ้นมา One Piece 2 อันนะครับผมซึ่งคุณจะสามารถเล่นได้2 ID ใน 1 เครื่องนะครับผมแล้วก็แอปโคลนก็จะเป็นลักษณะของการนี่นะครับผมมันจะเป็นรูปแบบนี้ถ้าในโทรศัพท์มันก็จะไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะครับผมถ้ามีสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็มีสัญลักษณ์ของรูปกระเป๋าเนี่ยอันนี้คือในส่วนของแอปโคลนนะครับผมก็ step ที่ผมบอกนะครับทวนกันนิดนึงก็คือเราต้องโคลน Play Store ก่อนนะครับผมอย่างนี้มันโคลนให้ auto แล้วนะครับผมนะมันเหมือนเราตั้ง auto ว่ามันโคลน Play Store เสร็จปุ๊บเราเข้า Play Store ของแอปโคลนนะครับผมมันแล้วเราก็ทำการโหลด One Piece Bounty Rush มาแค่นั้นเองฮะง่ายนิดเดียวครับคุณก็สามารถเล่น2 ID ได้ในเครื่องเดียวทีนี้คำถามก็คือพี่แล้วถ้า ID ที่2เนี่ยผมจะเชื่อมเฟซทำยังไงง่ายนิดเดียวครับผมคุณก็กดเข้าไปที่ Play Store นะครับผมแล้วก็ทำการเชื่อมเฟซเขาเรียกว่าทำการโหลด Facebook ขึ้นมานะครับผมอย่างอันนี้นะพอโหลดขึ้นมาเสร็จปุ๊บคุณก็ทำการล็อกอิน Facebook นะครับผมซึ่งไอ้ Facebook ตัวนี้มันก็จะเป็นรูปกระเป๋าเหมือนกันพอมันเป็นรูปกระเป๋าเนี่ยมันก็จะสามารถ มันจะลิงก์กับแอปโคลนนะครับผมอันนี้มันจะลิงก์กับแอปโคลน โดย auto หมายความว่าไงหมายความว่า ไอ อันนี้คือมือถืออีกหนึ่งเครื่องของคุณนะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับ memory หรือทุกอย่างเนี่ยมันจะเท่ากันดังนั้น memory ของคุณควรจะมีเยอะด้วยนะควรจะมีเยอะเพราะวันพีชเนี่ยผมบอกก่อนว่าเวลามันอัปเดต patch ใหญ่ๆเนี่ยมันก็อัพเยอะนะครับผม ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการแอปโคลนการโคลนแอปนะครับผมถูกการแอปโคลนนะครับคุณก็สามารถเล่น2 ID นะครับนี่คือ ID แรกของผมนะครับผม มันจะไม่มี ID บินนะครับผมมันจะไม่บินเลย ดีกว่าว่าการที่ว่าคุณไปรี ID แล้วคุณจะต้องโอนย้ายเนี่ยเห็นไหม ID ผมก็กลับเข้ามาเข้าได้แล้วปกตินะครับผมนะเรียกได้ว่านี่แหละครับจะทำให้คุณเล่นทั้งหมด2 ID ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณแชร์ไปเยอะๆนะครับผมคุณแชร์ให้เพื่อนฝูงดูนะครับผมนะแล้วถ้าประสบปัญหาอะไรก็ทักแชทเข้ามาหาพี่ละกันนะครับผมสามารถเข้ามาลิงก์ใต้คลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามให้พี่ด้วยนะโอเคนะครับผมใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่เลือกหา ID หรือกำลังจะซื้อขาย ID นะครับผมมีอะไรมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายนะครับ แน่นอนครับคุณเข้ามาคุณจะสามารถที่จะมาหา ID ที่คุณถูกใจนะครับผมในราคาที่ดีนะครับผมนี่นะครับโดยการที่ไม่โดนเกลียนเลยนะครับผมเพราะผมกลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตนั่นเองนะครับผมสามารถกลางกับ แอดเอกได้นะครับใจดีมากๆเลยทีเดียวไงก็มากลุ่มนี้กันเยอะๆนะครับมาอยู่กับพี่กันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ